สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 วันนี้ขออนุญาตใส่แมส ทักทาย เพื่อนฝูง เนื่องจาก อยู่ในตึกในอาคารโรงพยาบาล พา ญาติผู้ใหญ่มาพบแพทย์ ก็เลยต้องป้องกัน เป็นพิเศษ โควิดยังไม่หมด แต่ว่าช่วงนี้ไข้หวัดอาละวาดหนัก เนื่องจากอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง มีฝนตก บางวันมีหมอกลงบ้างเล็กน้อยตอนเช้า ก็จะเกิดสภาวะ คนที่ อ่อนแอก็จะ เจ็บไข้ได้ป่วย คนที่แข็งแรงก็ จะผ่านช่วงวาระพวกนี้ไปได้ ในบรรยากาศในอาคารนี้ก็จะมีแต่คนป่วย คนชรา คนไข้หนัก คนไข้ปานกลาง คนไข้ อาการเล็กน้อยมีหมด ก็บรรยากาศไม่ค่อยน่าชมเท่าไหร่ ก็ขออนุญาต ทักทาย เพื่อนฝูงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ